สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับ เข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกุมนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะคะ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะว่าเป็นหวัดนั่นเองนะคะไม่มีอะไรนะ ก็กินยาเล็กๆน้อยๆก็หายเนาะ ก็เริ่มที่งานก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยืดเยื้อเนาะการงานของคุณในช่วงนี้ทุกสาขาอาชีพ ใจเย็นๆนะ เวลาผ่านไปมันก็จะดีเองนะคะนะบางท่านภาระหนักภาระเยอะงานหนักงานเยอะคิดจะเปลี่ยนงานเบื่องาน นะ ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะเดี๋ยว เวลามันผ่านไปมันก็จะดีเองนะคะนะช่วงปลายเดือนนะคะก็จะดีขึ้นมาเองนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะให้ใช้ทักษะให้ใช้ความสามารถนะคะเจ้านายเราใจดีนะคะไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องนั้นอยู่แล้วเนาะ ให้ใช้กัลยาณมิตรให้ใช้ มัทุรสวาจา ในการแก้ไขตรงนี้นะมันเกิดขึ้นนะเกิดแน่มันมีเรื่อง นะคะ นะทุกสาขาอาชีพเลยนะ ให้ใช้มัทุรสวาจาให้ใช้กัลยาณมิตร ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ในเรื่องงานนะ คือ มันก็เป็นตามเนื้องานตามปกติทั่วไปอ่ะที่เราจะต้องเจอซ้ำไปซ้ำมาทุกวันแต่ มันก็ มีโจทย์เพิ่มขึ้นมาอีกเพราะนั้นห้ามใช้อารมณ์แค่นั้นเอง นะ สุขภาพองค์รวมโอเคดีหมดเลยทุกอย่างนะคะสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะแต่อาจจะต้อง อาจจะไปตกอยู่ที่ญาติผู้ใหญ่ของคุณล่ะค่ะอาจจะต้องล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลนะ ก็ดูแลท่านนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะคะหายออกโรงพยาบาลได้ไม่ได้ มีปัญหามากนะหายขาดค่ะนะ เรื่องการเงินถึงไพ่เงินมันจะไม่ขึ้นนะคะไพ่เหรียญไม่ขึ้นเลยการเงินของคุณก็คือทรงตัวในเดือนที่ผ่านมาได้อย่างไรก็คงได้อย่างนั้นอยู่มันยัง ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแต่อย่างใดนะคะนะเพราะคุณเองก็รู้จักวิธีการเก็บการออมอยู่ นะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างคนโสดก่อนนะคะตามสไตล์นะคนโสด ขอให้คุณใช้ การควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย อย่าใจร้อนอย่าพูดจาตรงผงผางอย่าไปมีเรื่องมีราวกับคนอื่นการเหวี่ยงวีนมากจนเกินไปอ่ะมันทำให้คนที่เขาคิดจะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนนี้ เขาได้ตัดสินใจคุณไปแล้วอ่ะคือเขาตัดสินคุณไปแล้วว่าคุณ เป็นคน เจ้าอารมณ์ขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยพอไพ่คู่ขึ้นเลยค่ะ นะ ทั้งที่อุตส่าห์พบเจอแล้วปิ๊งแล้วแต่เรากลับเหวี่ยงวีนไปซะเองอ่ะก็ปลิว นะเพราะนั้นเดือนนี้ให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วก็เหมือนกัน ถ้าหากมีเรื่องทะเลาะกันแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัยระยะเวลานะคะก็ ค่อยๆคุยค่ะ ค่อยๆเข้าหา เฉไปเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยซื้อกับข้าวมาฝากซื้อเสื้อผ้ามาฝากอะไรอย่างเงี้ยมีของติดไม้ติดมือกลับบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆคุยไปค่ะนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะมันเกิดขึ้นแล้วนะ เราใช้อารมณ์ นะ ส่วนท่านที่โสดก็ระวังเรื่องรักซ้อนนะคะบางท่านอาจจะเป็น มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไปปิ๊งกับเพศที่3นะคะนะ เพื่อนเก่าแฟนเก่า นะ คนโสดคนโสดนะคะที่ยัง มองหา คนถูกใจสักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าไพ่คู่มันขึ้นนะคะแต่คุณกลับ เป็น แหม อย่าเหวี่ยงวีนควบคุมอารมณ์ตัวเองแค่นี้ นะคะเพราะนั้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวเธอและเขาอาจจะปลิวไป อาจจะหลุดมือไปนะคะ คือองค์รวมดีหมดนะองค์รวมดีหมดนะเรื่องที่จะติติงก็คืออารมณ์ร้อน นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือญาติผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ นะอาจจะล้มป่วย กระทันหัน นะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องงานองค์รวมทั้งหมดนะคะใจเย็นๆอย่าใจร้อนอย่าเพิ่งออกจากงานไม่แนะนำให้ออกจากงานไปนั้นขาดนะคะถึงงานจะยุ่งงานจะมาก ถึงจะเบื่อถึงจะเหนื่อยหน่าย นะแต่ว่าช่วงปลายเดือนมันก็จะดีขึ้นมาเองนะ ทุกสาขาอาชีพเลยนะ ดูรวมทั้งหมดนะคะนะ ก็ จบไปแล้วนะคะไม่รู้จะ พูดอะไรละนะคะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ